สวัสดีฮะ นี่ก็ คิวแรกของ ไปถ่ายงานพากย์ เดกะเรนเจอร์คาคุเรนเจอร์นะ จริงๆ ลืมสปอตไลท์ไปนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้แก๊ปไบค์อะ ไป แวะที่ หอก่อนแล้วเดี๋ยวไปเอาไฟ
正解。
ศูนย์สามสองศูนย์ฮะ โอเค อัดอยู่ใช่ไหมโอเคครับผม
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่ เอาไอ้นี่ไปกินด้วย
เออเนี่ย
นี่
ครับ
จะโบเจเบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเฮ้ยอันนี้มันเป็นปริ้นเป็นในนั่นเหรอ
ใช่เป็นไซส์แปะโลงฮะหน้าถอดมาจากโรงญี่ปุ่นแล้วส่งมาให้ออฟฟิศฮะ
จริงดิ มันไม่ต่ำไปใช่ไหม
มันเหงียนได้นะ
อ๋อ เออ
ช่วงครึ่งแรกพี่ลักกี้บทจะเยอะอยู่แล้วผมสวอปกับพี่ตีอีกที
อืม
ครับผม
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ วันแรกจบละ เหนื่อยไหมครับวันนี้
โอ้ศึกหนักพรุ่งนี้
ครับผม เพราะพรุ่งนี้คิวหลักแน่ๆแล้ว
ใช่
ไปทำงานแล้วนะบ๊ายบาย เฮ้ยไปทำงานแล้วนะ บาย เรื่องของมึงดิ เวลายังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะแวะกินข้าวแป๊บหนึ่ง อืมงง หมดละ ครับผม สี่สิบใช่ไหมฮะโอเคนี่ครับผมมาครับผม ไปทำงานที่เรารักกันต่อ Let's go ยะ โอเคไหนๆแล้วเซตเดกาเรนเจอร์ได้เลยก็ได้แล้วพี่
โอ้อยู่ล่าง
เลือกขึ้นมาหน่อยก็ได้
โอ้โหไม่ขึ้นเลย
นี่สำรองฮะ
ทุกคนถ่ายในขณะที่ พี่ยังเซ็นไม่ได้
กิมมิกอยู่ตรงนี้
เออ
เออ
ขอบคุณครับ
ครับ
ของตัวเอง
พี่ว่ามีสองกล้องว่ะ
ของตัวเองของตัวเองเผื่อถ่ายซีนที่มันแบบว่าเอาไว้
จะของใครก็ไม่รู้จะมีสองกล้องไงเกย์ครับเขาไงหรอ
ดีใจไหมเนี่ย เรียง
สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ย เอาเลยป่ะ
เอาเลย
นี่ เต้นอีกรอบนึงได้ไหม
นี่
สว่างขึ้นเยอะ
แค่นี้โอ้แค่นี้ก็จบแล้ว
ลนเมื่อกี้ลน
เออ อ๋อนี่มีบอกด้วยว่าแบตหมด ครึ่งชั่วโมงภายในครึ่งชั่วโมงใช่ไหมความจำได้แค่ครึ่งชั่วโมง
ยัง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  ใช่ครึ่งชั่วโมงโอ้ยอีกครึ่งนึงเองเหลือแปดวิ
พออยู่แล้วพออยู่แล้ว
พอพอ
อืมครับ
เออวันที่สามของ ที่เขามาพากันนะเรื่องนี้ โอ้ยบายเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ร้านเดิม
ไป
อ๋อ
อ๋อใช่ถ้าเพิ่มเพิ่มเซ็นทรัลเวิลด์ดีกว่า
เดี๋ยวนะคาคูเรนเจอร์ครบรอบ สามสิบ ปี
ใช่เพราะว่า
ฉายที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ฮะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ยี่สิบเจ็ดตุลาคมคาคุเรนเจอร์สามสิบปีฉายที่เซ็นทรัลเวิลด์
เดี๋ยวก่อนวันที่ก่อน
อ่ะหนูเรียงเอาหนูเรียงเอาจะเอาไหนขึ้นก่อนก็แล้วแต่ เอาหนังชื่อหนังขึ้นก่อนไหมแล้วก็วันแล้วค่อยมาลง หนึ่งสองสาม
ค่ะ ขอฝากคาคูเรนเจอร์ครบรอบ สามสิบ ปี วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ณ เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ไปดูกันเยอะๆนะ เย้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 
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณคร
ครั
บั
บ
แผน
ขบวนการมือ
เออเอา
แล้วโปสเตอร์ที่โชว์
ปราบวัย
เอ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้เริ่มตอนใช่ไหมมันต้องรีบหนี
กลาง คน
โอ้โห
มาก่อน
แต่ไม่ได้อยู่กลางใจเขา
มีวัยกลางคนด้วยเหรอโอ้โหโคตรยาวอ่ะ
ตามนั้นเลยพี่
เขียนตัวเล็กยังเลยกูให้มึงถือตรงนี้นะให้แป้ง
ตัวตัว
เขียนตัวเล็กที่เป๋เลยแป้งอ่านไงอะ แป้งติดตามได้ไหม
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยมันต้องตัวใหญ่กว่านี้
ขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกะเรนเดกะหรือเดกะ
เดกะเดกะพี่เดกะ
แต่ถ้าสงสัยว่าทำไมถึงเป็น twenty ก็คือยี่สิบปี
เอ้ยโอ้โห โอ้โอ้พอแล้ว
ก็ชื่อตอนอ่ะเขาเขียนเป็นเนี่ยทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยอ่ะ Fireball Booster
Fireball Booster
ใช่ นั้นๆมันก็เลยเป็น ยี่สิบ ฟังจาก trailer ญี่ปุ่นด้วย
ขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์องค์ที่สามสู้ชีวิตฝ่าวิกฤตวัยกลางคนโอ้รู้สึกแก่
พี่พี่พี่น่าจะยิ่งสู้ชีวิตกว่าเดิมนะ ต้องมานั่งจำ
ต้องมานั่งจำเนี่ยที่รักขบวนการได้ไหม
ผมเชื่อว่าพี่จำได้ เอาให้เป๊ะเลย
เป็นหนึ่งในคนที่โตมากับเวอร์ชั่นช่องสามนะครับผมอ่าแล้วก็ เอ่อคือตอนเด็กๆในความรู้สึกเนี่ยมันสนุกไปหมดเลยมันสนุกทุกตอนเลย ตอนที่เราได้เช็คหนังเนี่ยครั้งแรกที่เราเห็นหนังคาคุเรนเจอร์เราเปิดดูปุ๊บ น้ำตารื้นจริงๆมันแบบมันเหมือนย้อนอดีตไปตอนที่เราแบบตื่นแหกขี้ตาตื่นมาแต่เช้ามานั่งดูว่าเหตุการณ์วันนี้เฮ้ยเหล่าคาคุเรนเจอร์จะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง
เรามา setting แป๊บนึงนะ
แต่ว่าช่องสามตอนนั้นเขาแปลเป็นเจ้าหญิงซูรุ
เจ้าหญิงซูรุ
อ่าว่างั้นเลย
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าจริงๆมันคือซูรุฮิเมะ
ไป ซึรุฮิเมะ
ครับต้นเซ็นเซ็นก่อนได้ครับน้องครับเซ็นก่อน
โอ้ยเซ็นก่อนเอาหนีบเฉย
ครับผม
ข้างล่างข้างบน
ได้ได้เลยได้หมดเลยครับ หรือเซ็นทับกระโปรงเขาก็ได้ครับอ่า
เฮ้ยแต่ว่าเอาสวยๆไว้ข้างบนก็ได้ค่ะ ถ้าภาษาไทยได้ไหม
ได้ครับเอ้ยน้องมอครับตรงตรงแปลว่าตรงนี้ดีกว่าเอาคนอื่นเขาเซ็นทับตัวหมดเลยจะได้ทับตัวเหมือนกันอ่าได้ครับ
อ๋อ ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวอาวุธเธอได้นะ
อืม ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวภาคเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องมาขอสัมภาษณ์
ได้
ได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ยขอบคุณมากๆที่เรียกกลับมาพากย์อีก
ครับ
ครับ
โอเค วันนี้มา test โรงหนังนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไป ส่องหน้าร้านแฮมเบอร์ก กันนะฮะ ใช่ร้านนี้ปะ
ข้างหน้าอีกอะ
โอ้
เออเนี่ยที่คนนั่งอยู่อะ
โหคน
อันนี้คืออันนี้คือคนที่แบบคนที่ได้คิวในช่วงเวลานั้นนะเว้ยไม่ใช่แบบว่าคนที่มารอมารอมารอทั้งวันอะไรเงี้ยเออคนอื่นที่แบบได้คิวหลังจากเนี้ยเขาก็ไปทำหน้าที่ของเขาหมดแล้วอะแบบไปไปทำอย่างอื่นแล้วอะ
คิวก็เอาเรื่องอยู่นะถ้าตรงคือตอนนี้คือได้คิวเป็นกี่โมงฮะ
อันนี้ไม่ยังไม่ใช่เวลาทานแต่จะเป็นเวลาสำหรับมารอคิวที่นี่อีกทีนึงเร็วสุดจะเป็นรอบบ่ายสามโมง
อ่า บ่ายสาม
ช้าเร็วขึ้นอยู่กับลูกค้าที่นั่งทานในร้านด้วยว่าลุกเร็วหรือเปล่าอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดเวลานั่งทานของลูกค้านะคะ
อ๋อ ครับผม อ่า โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยว
จองไว้ก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหลังก็ได้ครับผม
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมโอเค งานเรียบร้อยนะวันนี้โอเคแบตเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละก็ ดูน้องๆกินข้าวปะ รอบแรกฉายจบแล้วนะก็มีเวลาอยู่พอประมาณก่อนจะรันรอบต่อไปเป็นไงครับหนังสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับ
ครับผมโอ้ยดีใจที่ชอบนะครับ
ครับสนุกมากครับ
ครับครับครับ ครับ
ดูสนุกยังไม่ได้ดู
คืออะไร กินข้าวฮะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จบงานแล้วโว้ยนี่นะ คนก็เริ่มทยอยทยอยออกกันไอพี่ ไปดีไปดีไปดี เพิ่งเห็นว่าพี่แป้งไต่เป็นโมคุมิสเลย ไปแล้วนะครับผม ครับ สวัสดีครับ ลืมปิดคลิปผมมีเวลาสักแป๊บนึงก่อนที่แกก่อนที่ผมจะไปถึงแกบไปนะก็ผมว่าผมชอบงานนี้มากคือเป็นงานที่รู้สึกว่ามัน fulfill มากเพราะว่าเท่าที่ผมดูมันก็มีแบบว่า บางคนนะที่ไม่ได้แบบขาประจำงานเซนไตอย่างเงี้ยแต่เขาแบบเคยดูเรื่องนี้ตอนเด็กๆแล้วมาแล้วรู้เขาว่าเฮ้ยดีว่ะ โอเคผมถึงกลับมาแล้ว กดไลค์กด sub ให้ผมด้วยครับผมไปละ bye.